สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่กับ T Auto Shop เชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องเล่น Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Honda City ปี สองพันสิบสอง อ่ะสำหรับวันนี้จอจะใช้เป็นตัวนี้นะ KEVLAR Android เก้า นะครับผมจอ สิบ นิ้ว ตรงรุ่นเลยนะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรก็ เปลี่ยนหน้ากากเดิมแล้วก็เอาจอใส่เข้าไปนะครับ ใช้หน้ากากตัวใหม่ แล้วก็ต่อปลั๊กตรงรุ่นเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูงานกันสักหน่อยนะครับ สำหรับหน้าจอที่ติดเข้าไปนะครับผม อ่า เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ งานเนียนๆ เปิดออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันทั่วๆไปนะครับ เหมือนอ่าในโทรศัพท์ Android ระบบ ของเครื่อง อ่ะตัวนี้เป็น Android เก้า นะครับผม Ram สอง ROM สามสิบสอง ในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ก็จะมี อินเทอร์เน็ตนะครับผม อ่ะอันนี้คือก็ในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ก็จะมี Wi-Fi มีการแสดงผลมีเสียงนะครับ แอปทั่วๆไป แอปที่ลงไว้ตอนนี้ก็มี JOOX มี Google Map นะครับ Spotify แล้วก็ True ไอ ดี สำหรับ Play Store ก็ คลิกเข้าไป ก็จะมีแอปให้เลือกโหลดนะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการเราอยากได้แอปพลิเคชันไหนมาใช้งาน ดูความลื่นของการทัชหน้าจอ เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันสักหน่อย นะเปิด YouTube ขึ้นมานะครับ ลื่นๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพกันสักหน่อยนะครับ
ฉันคิดว่าฉันตัดสินใจได้ถูกในวันนี้ที่เดินออกมาจากตรงนั้นให้ไกลห่างเธอแม้ว่าบางครั้งอาจต้องนั่งมองเหม่อแต่ไม่เจอ คนที่
อ่า นี่สำหรับ YouTube นะครับ
ใจ
แล้วก็ แอปวิทยุวิทยุก็ยังมีนะครับ ก็ฟังได้เหมือนเดิม อ่ะก็แอปทั่วๆไปนะครับ มีจู๊ก อ่า อ่ะนี่จู๊กครับผม การฟังเพลงก็เหมือนเราที่เราฟังในมือถือเลยนะครับ ใช้งานเหมือนกันหมดเลย อ่า แล้วก็ ปุ่มตรงพวงมาลัยนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงอ่า แล้วก็เปลี่ยนเพลง อ่า
เหมือนว่าฉันกำลังจะดี
อ่าครับผม ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ออกไปหน้าจอเพลงก็ยังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาดู Google Maps สักหน่อย
กันมาถามว่าเธอเป็นไงสบายดีไหมจะคุยกับใครไหมอยากจะถาม รู้ทุกวัน ไหมเธอคิดเหมือนกัน
อ่ะ Google นะครับ search ได้เลยอ่าสำหรับ Google นะครับก็ อ่าเลือก location เลยอยากไปไหน ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ แล้ว ใช้งานปกติอ่าเลือกดูนำทางไปดู อ่า อ่านี่ครับระบบก็จะ นำทางไปให้เลย แล้วเราสามารถแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับผมแบ่งเป็นสองจอนะ อ่าเดี๋ยวผมลองทำให้ดู อ่านี่นะครับผมสำหรับการทำงานสองหน้าจอนะครับ จอขวาก็จะเป็นจู๊ก จอซ้ายก็จะเป็น จี พี เอส นะครับผม สำหรับแบ่งหน้าจอก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูแถบข้างบนกันบ้างนะครับ ข้างบนก็จะมี Wi-Fi มีบลูทูธนะครับผม อ่ามีอันนี้เป็นที่ตั้งค่าเสียงนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหน อ่ ปุ่ม เอ ซี กับปุ่มไล่ฝ้านะครับ จะย้ายลงมาอยู่ข้างล่างนะครับผม อ่า แล้วไฟตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ อ่า ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้ว ก็มันจะมี แล้วสำหรับ แสงหน้าจอเพิ่มนะครับ หรือว่าลดได้ แล้วเวลากลางคืนนะครับผม ถ้าเราเปิดไฟหรี่หรือว่าเราเปิดไฟหน้ารถ แสงหน้าจอจะ drop ลงนะครับ นี่นะครับ drop ลงไปแล้ว เพื่อที่เวลากลางคืนขับรถมันจะได้แบบสบายตานะครับผม แล้วก็ บางทีเราอยากปิดหน้าจอเราทำได้นะครับผมเลื่อนแท็บลงมา กดตรงนี้ไปทีนึง หน้าจอก็จะปิดไปแต่เพลงก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าจอ Android สิบ นิ้วตรงรุ่น City สองพันสิบสอง การใช้งานก็เพียงพอนะครับผมสำหรับใช้ในรถฟังเพลงดู YouTube อ่าใช้นำทาง เหลือๆครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ T Auto Shop เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube T Auto Shop CM ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำเสนออะไรรีวิวอะไรเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับที่ T Auto Shop สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ